ดาวเรืองเนาะ ดอกมันช้ำนะครับ แบบนี้นะ
แบบนี้เออ
เนี่ยดอก
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเยอะ
ดาวเรือง จัมโบ้ดอกช้ำ สาเหตุ เดี๋ยวที่เราเคยเจอเนาะ เนี่ย ฉีกดูครับ นี่ครับ สาเหตุนะ
อืม
บางคนว่าเป็นเชื้อราเป็นอะไรเนี่ยครับ
หนอน
เนี่ยครับ
ใช่สิ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออหนอนเนอะรู้แล้วหนอน
นี่ครับ
โอ้ยเราหาไม่เจอมันไปอยู่ก้นอ่ะ
อยู่ข้างใน มันเจาะอยู่ข้างในครับ
เออดำเยอะเลยเออ
หนอนเจาะดอก หนอนเจาะดอกดาวเรือง
อืม
ดอกมันดี ไม่มีอะไรเลยเนาะ
ไม่มีหรอก
เชื้อราไอใบเป็นอะไรไหมไม่มี
ไม่มีงวดนี้ไม่มี
มีอย่างเดียวคือรอยช้ำนะครับ รอยช้ำเกิดสาเหตุเนี่ย ที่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 วินิจฉัยว่าเป็นหนอนจะมีขี้เหมือนขี้หนอนเนี่ยครับ
เออ
เป็นขี้มัน
ไม่ต้องฉีกก็ลูกเปิดแล้วรู้แล้ว
ชอบชอบชอบ
เขาจะออกไอ้นี่เขาไป
เอาไปแล้ว ไม่เจอ
อ๋อเขาชอบวิจัย
ชิบบี้คามือเหรอ เดี๋ยวสาเหตุสาเหตุ
ก็เจอหนอนแล้วรู้กูเมื่อกี้ก็เจอแล้วอ่ะ
หนอนครับ อาจจะออกไปแล้ว
อ๋อจะเอาคั่วป่ะเดี๋ยวป้าป้าจะแคะมาให้เดินแคะทุกวันเวลาแดดแก่มันขึ้นตัวกง
อืม
อืม
ตัวใหญ่ก็มีตัว
ตัวใหญ่ๆอ่ะตัวเล็กๆก็เป็นจุกเลย
อืม
อืมอยู่ตรงเกสรนะ
พ่อค้าตาเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
อืมอืมสาวสาวตาเลือกเลย
<laughs> นี่ครับสาเหตุครับหนอนเจาะดอกดาวเรือง ดอกช้ำเนี่ยนี่ดูขี้มัน
ใช่แล้วล่ะลูกไม่ต้องไปลืมหรอกให้เปิด
ไม่เป็นไรครับผม
โอ้โอ้โอ้
อืม กิน หนอนเจาะดอกดาวเรือง